สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูธนากรนะครับ สอน coding ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง coding เพื่อสร้างเกมจาก kidbright ครับ kidbright ในที่นี้ก็จะเป็นเกมง่ายๆซึ่งเราได้ต่ออุปกรณ์ภายนอกด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่า มันคือเกมอะไร นี่ครับนี่คือเกม While Loop While Loop เกมเนี่ยจะเป็นเกมที่นิยมกัน ในสมัยก่อนที่จะเป็นการต่อพวกลำโพงหรือหลอดไฟเป็นบัสโซ่เล็กๆที่เมื่อโลหะหรือขดลวดทองแดงแตะกันแล้วจะเกิดเสียงหรือแสงนะครับเพื่อแจ้งเตือนว่า เราทำให้ขดลวดนั้น มาสัมผัสกันซึ่ง จะได้ทั้งสมาธิแล้วก็ได้ทั้ง coding ไปด้วยนะครับมาดูการทำงานของบอร์ดกันเลย เราจะมีขดลวดซึ่ง ดัดไว้ใน รูปแบบต่างๆนะครับแล้วก็เป็นขดลวดกลมๆเราจะใช้สมาธิในการ ลากขดลวดผ่านไป ในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากขดลวดสัมผัสกันจะเกิดอะไรขึ้นครับ นี่แบบนี้เลยแบบนี้เลย ขดลวดมันสัมผัสกันมันเกิดเสียงแจ้งเตือนพร้อมกับหน้าจอ แสดงผลนะครับ หน้าจอที่เป็น LED แจ้งเตือนว่าไม่นะ อย่าโดน <laughs> อย่าโดนอย่าสัมผัสมันอ่ะคราวนี้มาดูกันว่า มันเกี่ยวกับการเรียนของเราอย่างไรนะครับ มาดูมาตรฐานตัวชี้วัดก่อนละกันนะครับมาตรฐานว 4.2 เข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบนะครับใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อการเรียนรู้การทำงานและการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพรู้เท่าทันและมีจริยธรรม ตัวชี้วัดที่ป 6/2 นะครับ ออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่ายซึ่งเราจะได้ใช้กันใน kidbright IDE ในการเขียนโปรแกรมนะครับเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมได้นะครับและแก้ไขมันได้ด้วย ซึ่งอุปกรณ์ในวันนี้ที่เราจะใช้นะครับมีอะไรบ้างมาดูกันเลย 1บอร์ด kidbright ครับแน่นอนต้องใช้แน่นอนนะครับเพราะเป็นสมองหลักของเรานะครับ 2 Banana Jack นะครับ Banana Jack จะ มีลักษณะเป็นเหมือนปลั๊กกล้วยที่คนไทยเรียกติดปากกันว่าปลั๊กกล้วยปลั๊กกล้วยนะครับ ก็คือ Banana Jack นี่นะครับ 2 ตัวข้างล่างสีแดงกับสีดำเนี่ยนะครับ แล้วก็สาย jumper นะครับ จะเป็นผู้เมียผู้ผู้หรือเมียเมียก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ jumper เนี่ยมาต่อเข้ากับ Banana Jack อีกทีครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับ มี Banana Jack Banana Jack จะสังเกตว่าตรงนี้จะมีตัวน็อตอยู่ ก็ต้องจำเป็นที่จะใช้ไขควงนะครับ จะเป็น size mini หรือว่าไซส์ปกติก็ใช้ได้นะครับ อีกอันหนึ่งขดลวดหลักของเราครับ ขดลวดหลักของเรา ขดลวดหลักจะเป็นขดลวดสำหรับออกแบบรูปแบบเกมที่จะเป็นโค้ง เป็นซิกแซก เป็นทางตรง หรือแบบใดๆก็แล้วแต่ ซึ่งเราสามารถใช้คัตเตอร์เนี่ยปอกที่หลังได้นะครับ ปอกฉนวนของตัวลวดทองแดงนะครับ โอเค ขั้นตอนแรก ก่อนที่เราจะไป ทำอะไรก็แล้วแต่ เราจะต้องวางแผนให้เรียบร้อยนะครับ วางแผนในที่นี้คือวางแผนอะไรบ้าง วางแผนในการเขียนโปรแกรมหรือโค้ดโปรแกรมเข้าไป coding นั่นเอง การวางแผนโปรแกรมของเราก็จะ อยู่ในลักษณะ ผังงานนะครับ หรือ flowchart นั่นเองครับ มีอะไรบ้าง ก่อนอื่นต้องเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นการทำงาน flow line ลงมานะครับ ปึ๊บปึ๊บ flow line ลงมา มันทำอะไรล่ะ ไอ้เจ้าตัวนี้มันทำอะไร ลากขดลวดทองแดงใช่ไหม เราก็กำหนดค่าการลาก ขดลวดนะครับ ไม่ให้มันสัมผัสกันนะครับ ต่อไป เราจะรู้ได้ไงว่าสัมผัสหรือไม่สัมผัส เราต้องใช้ decision นะครับ หรือว่าเจ้าตัวตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ มาทำการตรวจสอบเงื่อนไขในการทำงานของโปรแกรมของเรานั่นเอง เดี๋ยวครูลาก เจ้าตัว decision เข้ามานะครับ ตรวจสอบ การสัมผัสแล้วกันนะ การสัมผัส หรือไม่นะครับขอย่อแล้วกันเป็น question mark flow line คราวนี้มันจะมีสัมผัสและไม่สัมผัสใช่ไหมถ้าสัมผัสจะเกิดอะไรขึ้น ปี้ปองปิ้งปองก็คือเสียงนะครับหรือว่าหน้าจอแสดงผลเป็นคำพูดอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ flow line ลงมา ญาติ copy แล้วกัน ข้างนี้ เป็นสัมผัสนะครับ ก็คือใช่สัมผัส สัมผัสอะไร สัมผัส แล้วเกิดอะไรขึ้นครับมีการแจ้งเตือน ใส่เพิ่มเติมไปหน่อยเสียง และ ข้อความ ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้า ไม่สัมผัสล่ะแล้วถ้าไม่สัมผัสล่ะ ขออนุญาต copy เลยนะครับเพื่อความสะดวก รวดเร็ว ถ้าไม่สัมผัส จะเกิดอะไรขึ้น มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเราได้รับชัยชนะในการเล่นเกมนี้ครับ เราก็บอกว่าเข้าเส้นชัย เข้าเส้นชัยนะครับแล้วก็ ชนะไปเลย โอเคสุดท้ายของการทำงานของโปรแกรม สุดท้ายของการทำงานขั้นตอนสุดท้ายคืออะไรเอ่ย คืออะไร เหมือน การเริ่มต้นแน่นอนต้องมีการ สิ้นสุดโปรแกรมนะครับหรือจบการทำงานแน่นอน flow line ก็จะลากเข้ามาหา ทั้ง สองฝั่ง ของโปรแกรมแบบนี้นะครับ เรียบร้อยการออกแบบผังงานหรือว่า flowchart ของเราก็ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ทำงานแบบนี้ถ้าเราสัมผัสขดลวดสัมผัสแตะโดนกันค่าของบอร์ด kidbright นะครับที่มันจะมี 0 กับ 1มันก็จะส่งสัญญาณให้เรา trig ไปหา 0 ปุ๊บ พอได้ค่า 0 บอร์ดคิดขึ้นมาแล้วแจ้งเตือนมีเสียงมีข้อความนะครับแต่ถ้าเกิดไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ no ค่า 1 ก็จะยังคงอยู่ไม่เกิดอะไรกับเจ้าตัวบอร์ดและไม่มีการแจ้งเตือนทำให้เราได้รับชัยชนะ แต่เดี๋ยวถ้าเกิดเราจะต่อยอดเดี๋ยวค่อยว่ากันมันมีต่อยอดว่าได้เส้นชัยถึงชัยชนะแล้วมีการแจ้งเตือนอันนี้ก็เป็นอีก input หนึ่งนะครับในอนาคตให้นักเรียนต่อยอดเอาโอเคพอเราโค้ดได้แบบนี้แล้วเราเขียนผังงานได้แบบนี้แล้วนะครับออกแบบผังงานเรียบร้อย เราก็มาเข้าสู่กระบวนการการเขียนโปรแกรมและ coding อัปโหลดโปรแกรมเข้าสู่ตัว บอร์ด kidbright ของเราครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะใช้โค้ดอะไรบ้าง แน่นอน ที่เราเห็นในบอร์ดมีอะไรมีเสียงกับมี ไฟแจ้งเตือน2อันเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มต้นด้วยขั้นสูงครับ อย่างที่เราเคยเรียนมาว่าขั้นสูงสามารถแสดงผลออกมาได้2งานหรือมากกว่า2งานพร้อมๆกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีงานไว้คู่กันแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ วนรอบขาดไม่ได้เลย วนรอบนะครับหรือว่าลูปของเรานะครับทำไปพร้อมๆกัน2ฝั่งเลยนะครับเพราะว่าค่าของเราจะ ได้กำหนดค่าไปพร้อมๆกันพร้อมๆกันนะครับ ต่อไปนะครับตรรกะนะครับ ตรรกะถ้าทำอะไรแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนี่อันนี้จะเป็นเงื่อนไขที่เราสามารถ สร้างไว้เหมือนที่เราเขียนผังงานใน decision นะครับว่าถ้าทำอะไรแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค เจ้าตัวนี้นะครับจะมี เครื่องหมาย พิเศษเข้ามานะครับช่วย อยู่ในตรรกะเช่นกัน เพราะว่าเราจะต้องมีการกำหนดค่า0ค่า1นะครับ ซึ่งในตัวบอร์ดปกติแล้วจะเป็นค่า1ในบอร์ด kidbright แต่เมื่อมัน trig หรือว่าได้รับค่า Input มาจากเจ้าตัว kidbright ภายนอกเนี่ย Input ภายนอกเนี่ยมันจะ trig เป็น0ปุ๊บพอมันเจอ0ก็จะรับค่าไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่เรากำหนดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะนำเจ้าตัวนี้มานะครับ แล้วการนำ Input Output ข้างนอกเนี่ย จะต้องมาที่กลุ่ม I/O ครับ I/O ย่อมาจากอะไร Input Output นะครับซึ่งใน I/O เนี่ยจะมี2ส่วนด้วยกันส่วนที่เป็นรูๆไว้เสียบสำหรับ Banana Jack หรือว่าแจ็คกล้วยนะครับไอ้เจ้าตัว แจ็คกล้วยหรือ Banana Jack เนี่ยไอ้ตัวเล็กๆเนี่ย มันจะมีไอคอนข้างหน้าว่าเป็นรูสีขาวๆ เพื่อให้เสียบได้ อาจจะเขียน output หรือว่า อ่าน input นะครับ อ่านสถานะ input อย่างเงี้ยก็ได้ ซึ่งในวันนี้เราจะใช้ input เพราะว่ารับค่าจากภายนอก การรับค่าจากภายนอก หมายความว่าเราต้องใช้ input เข้ามานะครับ input อะไรฮะ input 1 ก็ได้ครับ เท่ากับอะไร บอร์ดมันมีเท่ากับ 1 อยู่แล้วนะครับ เราก็เท่ากับ 0 เข้าไปนะครับ เกิดอะไรขึ้น เกิด ในที่นี้คุณครูจะใช้ บล็อก LED แล้วกัน เขียนข้อความง่ายๆ หรือว่านักเรียนจะออกแบบเป็นตัวการ์ตูนอะไรก็ได้นะครับ คุณครูจะให้มันกระพริบสลับกัน N O N O แปลว่า no oh no อะไรประมาณนี้ หรือใครจะ สามารถเขียนอย่างอื่นก็ได้นะครับ หน่วงเวลา อันนี้ 0.5 ก็เท่ากับครึ่งวิ คุณครูอยากให้เร็วกว่านี้ก็ 0.1 ไปเลยนะครับ ทำสำเนาบล็อกข้างบนนะครับ no คุณครูเคลียร์ตัว n ออก ดันและดันกลับมาแบบนี้โอเค หน่วงเวลาอีกเหมือนกัน ไม่งั้นเดี๋ยวมันกระพริบไม่เท่ากันนะครับ พริบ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 เสร็จแล้ว ล้าง LED ล้าง LED ล้าง LED 16x8 ไว้ นี่ในวนรอบเหมือนกันนะครับ พอหมดหนึ่งรอบปุ๊บล้าง ล้าง ล้างก็เหมือนว่าเคลียร์เคลียร์เคลียร์กระพริบกระพริบกระพริบนะครับ คราวนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับทำสำเนาเลย ตั้งแต่ท่าทำเลยครับทำสำเนาตั้งแต่ท่าทำปั๊บ input เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ลากใส่ถังขยะลากทิ้งด้านซ้ายก็ได้นะครับ input เหมือนเดิม แต่ให้ทำอะไร ทำเป็น เสียงเตือน เสียงเตือนจะอยู่ที่กลุ่มบล็อกเสียงดนตรีนะครับ แล้วก็ตัวโน้ตนะครับ ตัวโน้ตคุณครูจะเอาตัวโน้ตสั้นที่สุด แล้วก็โทนเสียงขอโทนเสียงต่ำๆจะได้ไม่รบกวนหู ทำสำเนาเลย เอาอีกตัวโน้ตหนึ่งเมื่อกี้โดละ โด โดมีก็ได้ สั้นๆแบบนี้แค่เนี้ย เสร็จแล้วก่อนจะอัปโหลดนะครับ เสียบสาย USB ที่คอมพิวเตอร์ แล้วก็เสียบสายเข้ากับเจ้าตัวบอร์ด kidbright ให้เรียบร้อยนะครับ ไฟเลี้ยงเข้า ไฟเลี้ยงเข้า กดอัปโหลดปุ่มสีม่วงด้านบนนะครับ กดเสร็จแล้วตรวจสอบพอร์ตผ่าน สร้างโปรแกรมผ่าน แฟลชบอร์ดผ่าน ถ้าผ่าน 4 ผ่านแสดงว่าคุณได้ไปต่อ ได้ไปต่อในการ ทำชิ้นงานนะครับ เมื่อผ่านแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ บอร์ด ไปดูหน้าบอร์ดกันโอเค บอร์ดจะยังคงไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับจนกว่าเราจะ นำขดลวดเข้าไป การนำขดลวดเข้าไปคุณครูได้ ทำขดลวดและใส่เจ้าตัว Banana Jack ไว้แล้วนะครับBanana Jack ไว้แบบนี้ละ แล้วขดลวดคุณครูจะเอาไว้ที่ ground นะครับ GND ออกแบบแบบนี้นะครับ ลวดดิน อีกอันนึง เป็นสาย jumper นะครับสาย jumper ฝั่งหนึ่งจะทำเป็นห่วงนะครับ ทำเป็นห่วงแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งของ jumper ก็เป็น banana jack แบบนี้นะครับ banana jack เมื่อกี้เรากำหนดค่า input ไว้ที่1นะครับสถานะ1คุณครูคล้องสายลวดทองแดงเข้าไปข้างในนี้ก่อน ทำให้อยู่ลักษณะนี้นะฮะ คล้องสายเข้าไปปุ๊บ input 1จะอยู่ตรงไหนเอ่ย เมื่อกี้เราเอาเสียบ ขดลวดที่ ground นะครับ GND นะครับ input 1จะอยู่ตรงนี้ นะครับ เสียบไปเลย ขั้นตอนต่อไปเราทำอะไรเสียบครบแบบนี้เรียบร้อยนะครับทดสอบการทำงานครับ มีเสียงขึ้นไหมอ้าวถ้าสมมติว่าคุณครูทำไปโดน มีข้อความเตือน และเสียงขึ้นแบบนี้ไหมนะครับ ลองดูนะถ้าของใครไม่ขึ้น ลองตรวจสอบการเข้าหัวของ Banana Jack หรือการเขียนโปรแกรมนะครับ ทดสอบอีกทีโอเค ถ้าได้แบบนี้นักเรียนสำเร็จได้ชิ้นงานแบบนี้แล้วนะครับก็ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับ การ Input Output ในรูปแบบอื่นได้ ไปนำไปแก้ปัญหาอย่างอื่นๆได้เช่นการรับค่า Input ของดินเพื่อเอามาใช้อะไร วัดค่าของดินว่าชื้นหรือแห้งแล้วนำ Input นั้นไปประมวลผลเพื่อที่จะให้อาจจะเป็น USB ของปั๊มน้ำสั่งให้ทำงานอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ อันนี้คือการเรียนรู้การ เขียนโค้ดแบบอย่างง่ายนะครับเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้ สำหรับวันนี้คุณครูก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับฝากชิ้นงานและเกมขอให้สนุกกับ coding นะครับบ๊ายบาย